ตามรู้ลมหายใจ คำว่ารู้คือดู พอดูมากๆเข้า ลมเริ่มสั้นทั้งเข้าและออก ทำให้อึดอัดและแน่นอกมาก มีวิธีแก้อย่างไร และนั่งดูลมหายใจไม่เกิดสภาวะธาตุ ดูลมหายใจไปเกิดสภาวะธาตุลมที่ผลักตัวเราไปด้านหน้า หรือธาตุไฟที่ทำให้เราสะดุ้งขึ้น ต้องแก้ไขอะไรหรือไม่ หรือว่าดูไปเรื่อยๆครับ
อ๋ออันนี้มันจิตมันก็ปรุงแต่งไปหยุดคิดนะ <coughs> ลมสั้นเข้าออกอึดอัดอันนี้มันจะเริ่มปรุงแต่งแล้วนะ ทำใหม่ๆเนี่ยจะปรุงแต่งให้ลมสั้นลมยาวบางทีนึกว่าไม่ได้ปรุงแต่งแต่มันปรุงแต่งมันบีบบังคับมันไปเอง ตั้งใจมากเกินไปลดระดับความตั้งใจลงมาปล่อยสบายๆ เหมือนเรานั่งเล่นธรรมดาเนี่ยนั่งหายใจไม่เห็นมีใครอึดอัดเลยพอ ตั้งใจจะรู้ลมเอาละอึดอัดแล้วนะอาตมาก็เป็นแน่นหน้าอกปวดหัวเดี๋ยวลมมันโอ้ย ไม่พอดีไม่สบายนะไม่มีความสบายในการดูลมหายใจเนี่ยนะเป็นเดือนๆนะ กว่าจะลงตัวเข้าที่เข้าทางเป็นหมดนะเข้าใจอยู่ <coughs> นั่งดูลมหายใจไม่เกิดสภาวะธาตุลมที่ผลักตัวเราดันไปข้างหน้าหรือธาตุไฟที่ทำให้สะดุ้งขึ้น มันไม่ได้เกี่ยวอะไรตรงนี้นะ ทำอันเป็นเหตุให้เกิดความสะดุ้งหรือความโยกโคลงของกายพุทธเจ้าก็บอกแล้วเหตุปัจจัยของมันคือ การโยกโคลงของจิตเมื่อจิตไหวโคลงพุทธเจ้าบอกกายจะไหวโคลง นะตรัสกับใครนะมีพระสูตรนี้ไหมลองให้ดู ตรัสกับภิกษุทั้งหลายนะ เนี่ย <coughs> ความหวั่นไหวโยกโคลงแห่งกายก็ตามความหวั่นไหวโยกโคลงแห่งจิตก็ตาม มีขึ้นไม่ได้เพราะการเจริญทำให้มากซึ่งสมาธิเหล่าไหนนะก็คืออานาปานสติสมาธิ นะ <coughs> ฉะนั้นพระสูตรเต็มๆอันนี้ก็จะมีบอกว่าถ้าจิตไม่ไหวโคลงเนี่ยกายจะไม่ไหวโคลงนะ นั้นแสดงว่าการเคลื่อนไหวหรือโคลงของจิตเนี่ยมีเพราะว่าจิตมันเริ่มไหวโคลงแต่เราดูไม่ออกแค่นั้นเอง เพราะนั้นก็จะมี หลายๆที่หลายๆสำนักไปสอนให้ ตัวโยกไปนะตัวโคลงเนี่ยดีแล้วนี่ได้สมาธิแล้วไม่เกี่ยวเลยจริงๆต้องนิ่งนะ หรือ อีกที่หนักเข้าไปเลยต้องสั่นเรียกตีฌานนะนาวาเอกอะไรมาบอกผมไปนั่งเรียนอยู่พักใหญ่ๆนะนั่งตีฌานเขย่าบอกโยมไม่เมื่อยเหรอบอกผมก็นึกว่ามันถูกนะก็ไปนั่งเขย่าตัวมาแล้วนะ แล้วอีกคนก็มาที่วัด <coughs> เขาบอก ที่วัดอาจารย์นั่งสมาธิได้ไหมบอกได้สิ บอกไม่เป็นการรบกวนเหรอเอ้านั่งสมาธิมันจะไปรบกวนอะไรผมนั่งแบบฌานนะเอ้าฌานก็ดีสิจะได้สงบดีบอกฌานมันต้องเขย่าตัวนะบอกอ่ะ เอ๊ะมันคนละอย่างละมั้ง ของเขามีฌานต้องกระโดดกระเด้งบึ้งปึ้งไปเขาเลยก็เลยกลัวรบกวนอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง <laughs> แล้วก็งง <laughs> ก็ดูไปเรื่อยๆนะลมเดี๋ยวจะค่อยๆปรับความสมดุลได้เอง
ขณะนั่งดูลมเราก็จะเห็นกายในกายจิตในจิตเวทนาในเวทนาธรรมในธรรม แล้วกลับมาดูลมอีกครั้งจิตเพลินออกไปคิดและเห็นจิตผู้รู้เข้าไปรู้และดับ ในขณะเดียวกันก็เห็นจิตเคลื่อนเข้าไปจับลมหายใจ ในระหว่างที่จิตเคลื่อนมันเหมือนภาพสโลโมชั่นเห็นภาพเคลื่อนเข้าไปจับลมหายใจ อันนี้เพิ่งเห็นเป็นครั้งแรกและเห็นอยู่ 2-3 ครั้งติดกัน และหลังจากออกจากสมาธิรู้สึกถึงกายและจิตที่เปลี่ยนไปคือ นุ่มละเอียดอ่อนละเอียดขึ้นอย่างนี้เห็นถูกต้องแล้วใช่ไหมครับ
ก็ดีก็ พอมันเริ่มเป็นสมาธิมากๆขึ้นเนี่ยมันจะเห็นการเคลื่อนไหวของจิตเนี่ยช้าลงแล้วเราจะเห็นเลยว่า <coughs> ที่พุทธเจ้าบอกว่าจิตวนไปในสี่ธาตุเนี่ยมันถูกต้องเลยนะแล้วเราจะเห็นว่าโอ้พุทธเจ้าพูดชัดเจนมากนะ จะมีพระสูตรที่พุทธเจ้าอธิบายทีละตัวเลยว่าวิญญาณอาศัยรูปตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้เป็นวิญญาณที่มีรูปเป็นอารมณ์มีรูปเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยมีนันทิคือความเพลินเป็นที่เข้าไปซ่องเสพ วิญญาณก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้ แล้วก็ตัดอีกวิญญาณอาศัยเวทนาตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้เป็นวิญญาณที่มีเวทนาเป็นอารมณ์ตัดทีละขันธ์ทีละขันธ์ทีละขันธ์อย่างนี้ นะ
อะไรเป็นมูลเหตุของความพอใจในความเพลิน ในการตรึกตรึกที่ทำให้เกิดทุกข์ เช่นบางคนครุ่นคิดนอนไม่หลับในเวลากลางคืนเพียงเพราะครุ่นคิดถึงการกระทำของคนบางคนในอดีตนานแล้วที่เคยทำให้เสียใจ ทั้งที่รู้แล้วว่าการคิดตรึกตรึกเรื่องนั้น ย่อมทำให้เสียใจ แต่อะไรเล่าคือมูลเหตุแห่งความเพลินในความคิดนี้และยังพอใจในความคิดนี้ อีกข้อถามว่าเราต้องมีวิธีการปฏิบัติอย่างไรเพื่อการละความเห็นผิดว่าเรามีตัวตน และเพราะอะไรการปฏิบัติอย่างนั้นจึงทำให้เราละความเห็นผิดนี้ได้ อย่างเป็นเหตุเป็นผลเป็นเหตุปัจจัยซึ่งกันและกันโดยละเอียดครับ
มูลเหตุของความเพลินก็คือตัวอวิชชานั่นแหละเพราะเรามีความเข้าใจผิด นะ <coughs> ว่าขันธ์ห้าเป็นตัวตน จิตก็เลยมี ราคะคือความพอใจ มีนันทิคือความเพลินเกิดขึ้น พระศาสดาจึงบอกถ้าราคะในรูปธาตุเวทนาธาตุสัญญาธาตุสังขารธาตุวิญญาณธาตุ เป็นสิ่งที่เธอละได้แล้วอารมณ์สำหรับวิญญาณก็ขาดลงฉะนั้นเรายังมีความพอใจในขันธ์ทั้งห้าอยู่ พอใจเนื่องจากอะไรเพราะเราเห็นว่ามันเป็นตัวเราของเราก็คืออวิชชานั่นเอง นั้นมุมนี้ก็พูดในมุมที่ค่อนข้างสูงที่ พูดถึงตัวราคะแทนโทสะโมหะทั้งหมดเลยราคะตัวเดียวถ้าเธอพอใจในขันธ์ห้า นะภพชาติชรามรณะก็ยังมีอยู่ถ้าละความพอใจในขันธ์ห้าได้ก็ทุกอย่างจบเข้าวิมุตติหลุดพ้นอย่างนี้ นั้นความพอใจตรงนี้มีได้เพราะอะไร ก็มีอวิชชาไงความเข้าใจผิด คิดว่าห้าธรรมชาติเนี่ยเป็นตัวเราของเราซึ่งจริงๆมันไม่ใช่ วิธีก็คือโยมก็ต้องกลับมาตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติ พุทธเจ้าบอกถ้าเธอไม่ตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติ ตาจะฉุดเอาเธอไปหารูปที่น่าพอใจ รูปที่ไม่น่าพอใจก็รู้สึกอึดอัดขยักขยงไล่ไปหูจมูกลิ้นกายใจเห็นนะ ใจเนี่ยมันกำลังฉุดโยมไปหาธรรมอารมณ์ที่ไม่น่าพอใจซึ่งจะทำให้โยมรู้สึกอึดอัดขยักขยงเพราะโยมไม่กลับมาตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติก็แค่รีบละความเพลินตรงนั้นแล้วกลับมาตั้งตรงนี้ แต่เนื่องจากอุปทานความยึดมั่นในตรงนั้นยังมีอยู่มันก็จะกลับไปอีกกลับมาอีกหน้าที่โยมคือละมันอีกแล้วก็กลับมานี่ ถ้าโยมละมันได้เร็วเท่ากระพริบตา <coughs> พุทธเจ้าก็จะชมว่าโยมมีกำลังในการภาวนามาก เรียกอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศ ต้องมีวิธีปฏิบัติอย่างไรเพื่อละความเห็นผิด ว่าเรามีตัวตนเห็นเกิดดับ ความเห็นผิดมิจฉาทิฏฐิมีคนถามว่า มิจฉาทิฏฐิมิจฉาทิฏฐิมีได้ด้วยเหตุเพียงเท่าไรหนอพระเจ้าข้า นะ ก็ผู้เจ้าบอกว่าความไม่รู้อันใดในอริยสัจสี่นั่นแหละเรียกว่าเธอมีมิจฉาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิสัมมาทิฏฐิมีได้ด้วยเหตุเพียงเท่าไรพระเจ้าข้าความรู้อันใดในอริยสัจสี่ชื่อว่าเธอมีสัมมาทิฏฐิ อริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ประเด็นคือเห็นเกิดกับเห็นดับ คืออริยญายธรรมที่อธิบายไว้ในปฏิจจสุบาทเรียกญาณวัตถุ77เห็นสองอย่างแค่นี้เกิดดับพอแล้ว นะ เมื่อเธอเห็นเกิดดับตรงเนี้ยนะเธอจะละ มิจฉาทิฏฐิได้สัมมาทิฏฐิจะเกิดขึ้นนะทำแค่นี้ก็พอแล้ว ความที่มีตัวตนเนี่ยจะหมดไปคืออหังการมมังการจะหมดไป นะอันนี้ก็ตอบอันนี้ละนะ
มีคนบอกว่าไม่ควรนั่งสมาธิคนเดียวเพราะอาจเห็นสิ่งที่ไม่ควรเห็น และจะทำให้สติฟั่นเฟือน คำกล่าวนี้เป็นจริงหรือไม่ เพราะอยากปฏิบัติมากแต่ก็กลัว ในข้อถามว่าอยากทราบว่าพระอาจารย์แสดงธรรมสดทางอินเทอร์เน็ตเมื่อไรบ้าง บุคคลทั่วไปสามารถเข้าไปฟังและชมได้หรือไม่ หรือต้องปฏิบัติเช่นไรจึงจะชมได้ครับ
นี่ขึ้นชื่อเว็บให้เขาดูกันเลย มีคนบอกว่าไม่ควรนั่งสมาธิคนเดียวนี่ไปเงี่ยหูลงฟังอีกแล้วนะ ที่ไม่ใช่คำพุทธเจ้าเขาว่าทั้งนั้นน่ะคนว่าถ้าเขาบอกพุทธเจ้าว่าก็ค่อย ว่าไปอย่างค่อยมาตรวจสอบใน บาลีสยามรัฐนะ ไม่ต้องไปกังวลตรงนี้นะปฏิบัติตามที่พุทธเจ้าบอกนะไม่เป็นบ้าแน่นอน แสดงธรรมสดทางอินเทอร์เน็ตเนี่ย ทุกค่ำวันเสาร์ช่วงทุ่มถึง3 ทุ่ม เมื่อคืนก็เลยไปถึง4 ทุ่มกว่านะ คำถามเยอะ แล้วก็ช่วงเช้า ก็ ช่วงเช้าถึงเที่ยงอ่ะก็จะ มีถ่ายทอดสดด้วยนะ ช่วงเช้าถึงเที่ยงของทุกวัน ส่งคำถามมาก็ได้นะ ก็จะมี พระคอยรับ คำถามให้แล้วก็จะตอบให้ นี่ก็เป็นชื่อเว็บที่จะเข้าไปได้นะ
ขอให้พระอาจารย์ช่วยอธิบายการดับของขันธ์ทั้งห้าว่าอะไรดับก่อนหลังกันอย่างไร เพราะอะไรจึงเป็นเช่นนั้น และอีกข้อถามว่าจิตของพระอรหันต์ระหว่างมีชีวิตอยู่เป็นอย่างไรครับ
อะไรดับก่อนหลังแล้วแต่สิ แล้วแต่เราจะฝึกดับอะไร สายปฏิจจสุบาทฝึกดับได้ทุกสายทุกขั้นตอน เห็นสายใดสายหนึ่งก็ได้ผู้เจ้าทรงอธิบายทุกสายเลยนะ ถ้าเธอเห็นสายนี้โดยนัยยะอริยสัจสี่ก็เข้าถึงนิพพานได้ย้อนมากลับเห็นสายนี้เห็นโดยนัยยะสัจสี่ก็หลุดพ้นได้ทุกอันได้หมดเลยโยมดูเวทนาตัวเดียวก็ได้ ดูตัณหาตัวเดียวก็ได้ ดูอุปทานตัวเดียวก็ได้ดูผัสสะตัวเดียวก็ได้ได้หมด นะ หรือถ้าโยมอยู่กับลมหายใจจิตเกาะกับลมนะสิ่งที่ฝึกให้เห็นการเกิดดับคือ สามขันธ์นี้ นะให้เห็นให้บ่อย และสุดท้ายเมื่อร่างกายแตกสลายก็คือวิญญาณหาที่เกาะไม่ได้ นะ เพราะนั้น วิญญาณขันธ์จะดับจากรูปเป็นครั้งสุดท้ายที่พระเจ้าให้ จิตหรือวิญญาณเนี่ยเกาะกับรูปจนกระทั่งลมหายใจสุดท้ายของชีวิต นะ จิตของพระอรหันต์ระหว่างมีชีวิตอยู่เป็นเช่นไร นะ ก็ไม่เป็นเช่นไรก็ไม่มีความยึดมั่นในขันธ์ทั้งห้า พระเจ้าบอก วิธีตรวจสอบความเป็นพระอรหันต์ด้วยตนเองนะ ว่าราคะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปรู้ โทสะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปรู้โมหะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปรู้ เหมือนไม่มีอะไรเลยเหมือนธรรมดาก็เราก็รู้กันอยู่นะ แต่ถ้าพิจารณาให้แยบคายเนี่ยพระเจ้าให้เห็นตั้งแต่เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ทุกอาการของจิต โยมดูจิตตัวเองเนี่ยทันเกิดไม่ทันดับทันดับไม่ทันเกิดบางทันมันไม่ได้ทันทั้งวงรอบแต่พระอรหันต์จะทันทั้งวงรอบสบายๆ ทันทุกวงรอบอาการของจิต เพราะเห็นแล้วว่าวิญญาณไม่ใช่ตัวท่านของท่านและท่านแยกออกได้แล้วเพราะนั้นท่านเลยเห็นทุกวงรอบของจิต เพราะนั้นจิตจะไปเกาะอกุศลท่านก็รู้เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปกุศลเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปท่านก็รู้หมดทุกอาการ นี่พระอรหันต์ นะ ก็อยู่ด้วยตรงนี้ และพระเจ้าก็สอนให้พระอรหันต์อยู่ด้วยสติปัฏฐานสี่ นะพระเสขะอยู่ด้วยสติปัฏฐานสี่เพื่อ บรรลุธรรม นะเพื่อมรรคผลนิพพานแต่ พระอรหันต์ให้เธอเจริญสติปัฏฐานสี่เพื่อความอยู่เป็นสุขในทิฏฐธรรมของเธอ และเพื่อความมีสติสัมปชัญญะ แต่สติสัมปชัญญะนี้ ไม่ได้เป็นไปเพื่อนิพพานแล้วเป็นไปเพื่อการอยู่เป็นสุขในปัจจุบันนะ จะได้ไม่ปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อนะ <coughs> อาการของพระอรหันต์ที่พระเจ้าแนะนำก็อย่างนี้
บุคคลผู้ที่ได้เป็นพระอริยบุคคลชั้นสูงจะสามารถรู้ว่าบุคคลผู้นั้น ได้เป็นพระอริยบุคคลชั้นรองลงมาได้หรือไม่ เช่นผู้ที่ได้เป็นพระสกทาคามี จะรู้ว่าบุคคลผู้นั้นเป็นพระโสดาบุคคลหรือเป็นพระโสดาบุคคลด้วยกันจะรู้หรือไม่ครับ
อันนี้อาตมาก็ได้ยินมา30กว่าปีแล้วล่ะ นะ แต่จริงๆก็ ไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นอริยบุคคลได้นอกจากผู้เจ้าที่จะ 100% จริงๆได้แต่พอประเมินได้พระสารีบุตรเหมือนกันเจอพระปุณณมันตนีบุตรเป็นพระอรหันต์กันทั้งคู่ เดินมาเจอกันยังไม่รู้เลย นะพระสารีบุตรก็เริ่มถามธรรมะ พระปุณณมันตนีไปเรื่อยๆถามไปถามไปจนจบเสร็จแล้วก็เลยบอกว่าท่านไม่ใช่พระธรรมดานะตอบคำถามได้ขนาดนี้ พระปุณณะก็บอกว่าคนถามได้ขนาดนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันอยากทราบว่าท่านชื่ออะไรนะ <laughs> ไม่รู้จักกันก็เลยบอกเราชื่อสารีบุตรนะโอ้ท่านก็ดีใจใหญ่เลยเนี่ยจะเดินทางมาต้องไกลเนี่ยจะมากราบพระเจ้าแล้วก็ได้ยินข่าวชื่อเสียงของพระสารีบุตรมากก็เลย กราบพระสารีบุตรนะก็ทักทายปราศัยกันเป็นที่รื่นเริงพอสมควรแล้วก็เลยพระสารีบุตรเนี่ย พาไปกราบพระพุทธเจ้านะ นี่เป็นอย่างนี้นะ เพราะนั้นในครั้งพุทธกาลจะมีพระเจ้าองค์เดียวที่พยากรณ์ความเป็นอริยบุคคลแก่ใครก็ตาม นะ จะไม่มีสาวกกล้าพยากรณ์ เหตุผลอย่างหนึ่งก็คือว่าญาณหยั่งรู้ของสาวกมันมีขีดจำกัด นะที่พระเจ้าตรัสในทิฏฐิ62ว่าเธอเนี่ยถอยไปได้หมื่นชาติบ้างแสนชาติหนึ่งกัปหนึ่งสังวัตกัปหนึ่งวิวัตกัปแต่เลยกว่านั้นเนี่ยเธอไม่รู้ นะ <coughs> แล้วเธอก็มาพยากรณ์เนี่ยการพยากรณ์จึง มีข้อผิดพลาดได้เพราะกรรมที่เลยกว่านั้นเนี่ยมันไม่รู้ พระเจ้าเคยอธิบายไว้ว่าถ้าพระองค์จะพยากรณ์ใครเนี่ยพระองค์ถอยอดีตไปของคนนั้นเนี่ยอย่างไม่มีประมาณซึ่งไม่มีสาวกคนไหนทำได้เลยนะแล้วจึงพยากรณ์ พระเจ้าจึงบอกการพยากรณ์ของพระองค์เนี่ยจะเป็นหนึ่งไม่มีสองไม่มีพลาดคนเดียวในโลกที่ทำได้นะ
คุณสมบัติของโสดาบันเวลาที่นั่งสมาธิห้ามคิดไปในเรื่องกามพยาบาทเบียดเบียน ตัวกามนี้คือกามฉันทะในอายตนะหกใช่ไหม แล้วเวลานั่งสมาธิอยู่เกิดความคิดถึงโฆษณาในทีวีที่ชวนท่องเที่ยว มีภาพสวยๆต่างๆขึ้นมาในความคิด รู้สึกอยากไปเที่ยวที่นั่นบ้าง นี้เรียกว่ากามฉันทะหรือไม่ ถ้าใช่ก็คือคุณสมบัติโสดาบันก็ไม่ได้แล้ว หรือถ้านึกอยากทานอาหารที่ชอบร้านโน้นร้านนี้ ก็เป็นกามฉันทะ ผิดคุณสมบัติโสดาบันอีกใช่ไหมครับ
โอ้โหข้อมูลโยมผิดบานเลยเหมือนถูกแต่ไม่ถูก <laughs> เดี๋ยวจะแกะทีละบรรทัดให้นะ คุณสมบัติของโสดาบันเวลาที่นั่งสมาธิห้ามคิดไปในเรื่องการพยาบาทเบียดเบียนแค่นี้ก็ผิดแล้ว นี่คือคุณสมบัติของปฐมฌานซึ่งสมาธิทุกระดับไม่ได้เป็นเครื่องวัดอริยบุคคล นะไม่เกี่ยวกันเลยโยมก็เอามาปนกันเองละบัญญัติเองทั้งหมดเลยในนี้ นะ นั้นคุณสมบัติของพระโสดาบัน40 กว่านัยยะในนี้ ไม่ผู้เจ้าไม่เคยตรัสเรื่องสมาธิที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเป็นเครื่องวัดโสดาบันเลยนะเพราะนั้นไม่เกี่ยวกัน นั้นเวลาที่นั่งสมาธิห้ามคิดไปในการพยาบาทเบียดเบียน เป็นเหตุปัจจัยของปฐมฌาน ถ้าโยมไม่คิดการพยาบาทเบียดเบียน โยมได้แล้วในสมัยนั้นพุทธเจ้าบอกในสมัยนั้นนะขณะนั้นเนี่ยเธอได้ปฐมฌานนอกสมัยนั้นก็คือเธอยังมีการพยาบาทเบียดเบียนอยู่เพราะนั้น สมาธิมันได้เป็นช่วงๆระยะ ตัวกามนี้คือกามฉันทะ ใช่ไหมใช่ใน นิวรณ์ห้าอันเดียวกัน แต่พอบอกกามฉันทะในอายตนะหกใช่ไหมไม่ใช่อีกแล้วผิดอีกแล้วเห็นนะโยมมักจะพูดเลยนี่แหละคำพูดสาวกเนี่ยมันจะผิดเป็นนิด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 เหมือนใช่แต่ไม่ใช่เพราะกามฉันทะผู้เจ้าจะพูดแค่อายตนะห้าไม่มีหก โยมไปดูผู้เจ้าตัดเรื่องกามเบรกที่ผัสสะปักทันทีเลยไม่ต่อไปธรรมอารมณ์นะสุดยอดมากไม่มีพูดเพลินหลุดพัวไป อายตนะหกนะหรือว่าพูดเลยไปใจไปทำอารมณ์เลยหยุดกึกแค่ตาหูจมูกลิ้นกายหรือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสแล้วก็เบรกทันที5ตัว แล้วพระเจ้าไม่เคยพูดพลาดเลยสักพระสูตรหนึ่งพอพูดเรื่องกามปุ๊บจะหยุดแค่นี้ทันที นะ <coughs> และเวลาที่นั่งสมาธิอยู่เกิดความคิดถึงโฆษณาทีวีที่ชวนท่องเที่ยวมีภาพสวยๆต่างๆเกิดขึ้นมา ในความคิดรู้สึกอยากไปเที่ยวที่นั้นบ้างนี่เรียกกามฉันทะใช่หรือไม่ใช่เลยนี่แหละนะ หรือนึกอยากกินอาหารโหวันนั้นกินสเต็กที่นั่นกินกุ้งเผาที่นี่นี่อ่ะกามนะ โยมเดินบิณฑบาตไปเห็นโอ้ดวงอาทิตย์สวยกำลังขึ้นมานี่กาม เนี่ยสัมผัสทางตาพวกมาเนี่ยเกิดฉันทะขึ้นเนี่ย กาม กว้างนะกามนี่กว้าง กามธาตุทั้งหมดเนี่ยเป็นที่ตั้งของกามหมดเลยก็คือดินน้ำไฟลมสี่ธาตุเนี่ยนะ เป็นธาตุอันเป็นที่ตั้งแห่งกามพุทธเจ้าเรียกมันว่ากามธาตุ เมื่อมีกามธาตุจะมีกามสัญญาคือการเข้าไปหมายรู้ในกามธาตุ เมื่อมีกามสัญญาจะมีกามสังกัปปะการปรุงแต่งจากการหมายรู้ในธาตุ และจะมีเวทนาอันเกิดจากกามสังกัปปะนะสุขบ้างทุกข์บ้างอทุกขมสุขบ้างอย่างนี้ นี่คือเหตุปัจจัยนะที่พระเจ้าอธิบายไว้ในนานัตตสัญญานะ กามฉันทะหรือเปล่า ใช่แต่ไม่ได้ขาดคุณสมบัติโสดาบันแค่ขาดคุณสมบัติของปฐมฌาน ซึ่ง บางทีพระโสดาบันในบางช่วงอาจจะไม่ได้เข้าปฐมฌานก็ได้ใช่ไหมเพราะนั้นก็ไม่ได้ขาดคุณสมบัติพระโสดาบัน นึกอยากทานอาหารร้านนั้นร้านนี้ก็เป็นกามฉันทะใช่แต่ไม่ได้ผิดคุณสมบัติโสดาบันโสดาบันก็อยากกินของอร่อยก็ได้นะ